โอ้ยหนาว สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศยามเช้าๆลมหนาวๆครับ โอ้ย มันหนาวงี้วะ ตื่นเช้ามาก็เช็ครถครับ ไม่ได้เติมน้ำตั้งแต่นู้น ตั้งแต่ ไปงานตา น้ำเกือบหมดขวดเลย น้ำมันเครื่องปกติครับ เช็คแล้ว ทุกอย่างปกติมีอะไร อะไรไม่ติด ตาไม่ติดเหรอ แสบมือ จะเป่า กรองครับต้องเป่าครับไม่เป่าไม่ได้เพราะว่า ฝุ่นเยอะครับถนนเส้นนี้วิ่งเอาถือให้ลุง
ที่มุน มันตายอ่ะ
ติดแป๊ก เนี่ยสลิงที่ผมทำไว้ให้ยกของ เดี๋ยวต้องทำเพิ่มอีกอันหนึ่ง ไม่ถอดกรองมาเป่าครับเป่ากรองกัน ดูว่าฝุ่นเยอะไม่เยอะดูแล้วกัน ดูสภาพ อันนี้แค่วิ่งกันแค่ ไม่ถึงวันนะวิ่งกันแค่3 ชั่วโมงเอง โอ้ จานชู ตื่นกันแล้วครับ เถ้าแก่เอารถมาจอดทิ้งไว้ให้แต่เมื่อคืนครับรถน้ำมัน นี่ก็จะ เป่ากรองเสร็จก็จะ ล้างหน้าแปรงฟัน ไอ้ตัวนี้แก้ไม่หายเลย ของผมอะตั้งแต่ผมเปลี่ยน ลูกยาง เปลี่ยนลูกยางฝาวาล์วมา เขาขันน็อตให้ผมไม่แน่น แล้วผมก็ ไล่ขันเรื่อยๆเมื่อก่อน มันเปียกหมดเลยครับนั่นผมไล่ขันมาเรื่อยมันแห้งเข้ามาเรื่อยๆต้องไล่ขันอีกครับขันบีบเข้าไป ยังไม่แน่นเท่าไหร่ นี่ อีสุล็อกกี้นี่ก็หลายชั้นหน่อยฝา อุ้ยลมครับ ลมหนาวมากเลย ออกมาเรียบร้อย โอ้ หนาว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  เดี๋ยวพาเดินไปดูน้ำ ที่จานชูเจาะไว้วานอันนี้ก็ต้องเป่าครับรถเทอร์โบต้องเป่า เครื่อง อุ้ยปากชาเลยอ่ะ แกอยู่ไหมอ่ะ ไม่กุญแจอยู่เปล่า เขาน่าจะทิ้งกุญแจไว้แหละเนาะ พากันตื่นมาครับจันชูไปอาบน้ำ โน่นทะทงเราน้อยเดี๋ยวรอเป่ากองกันครับ อามก็ตื่นนะเมื่อคืนนี้หนาวต้องก่อกองไฟ บรรยากาศยามเช้าๆตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว เดี๋ยวผมก็จะทำหน้าที่ก่อน นี่ เรียบร้อยครับ ล้างหม้อล้างถ้วยล้างชามไว้ให้ วันนี้ กระทะ แช่ก่อน กระทะต้องแช่ไว้ก่อนครับ ลืมกระทะ จันชูไปเอาน้ำอยู่ เดี๋ยวค่อยล้างกระทะ แล้วก็จะหุงข้าว เราหม้อล้างไว้ให้แล้วเด้อ ฮะ เดี๋ยวน้ำมันแมคโครให้ชูนเดินลงไปตรงนู้นอ่ะแล้วค่อยเติมง่ายกว่า รถไถเติมไหมนะ รถไถ500
ไม่ได้เช็คดูว่าต้องเติม
นี่ครับน้ำมันเท่าแก่ก็ซื้อมาเตรียมไว้ให้เรียบร้อยครับน้ำมันแมคโครก็อยู่ในถัง เดี๋ยววันนี้ต้องเอาดินตรงนี้ครับ ดึงเอาดินตรงนี้แหละนี่ ดึงออกมาให้หมดเลย สระลูกใหญ่มากเนื้อที่ประมาณ1 ไร่ กลางดงป่าอ้อยครับนู่นสระลูกนู้นใหญ่กว่าเห็นไหมมองไปอย่างใหญ่เลย สระลูกนั้นประมาณ 3-4 ไร่อะ สระลูกนั้นใหญ่มาก
ก่อนที่มันดินดันตูดดูดิ
ฮะ
ก่อนที่มันดินอันตูด
ไม่ติดเหรอ
มันเสื่อมแล้วเบ็ดอะทุกเช้าจะเป็นอย่างนี้แหละใครไม่ได้ตอบลมเรานี่ยังสตาร์ท
เหรอ เราต้องดันท้ายให้ถอดธง มัน กระเช้า เป็นปูด้วยไม้พื้นไม้ เสร็จแล้ว
แล้วห้อง
โอ้ขามป้อมยังเหลืออยู่วะนี่ ต้นมะขามป้อมครับ นี่เขาเอาไปเชื่อมไหมโคตรอร่อยเลย เนี่ยมะขามป้อมเนี่ย โอ้ลูกยังดกอยู่ครับเต็มต้นอยู่เลยนู่น ข้างบน นู่น เต็มอยู่เลย วันนั้นตอนที่ไปหาแมคโครอ่ะ ไปที่บ้านพี่ต้าเขาเชื่อมอ่ะโคตรอร่อยเลยเนี่ย มะขามป้อมเนี่ย เป่าเลย
แต่อยู่นู่นน่ะ
ฮะ
แต่คันสุดท้ายมันอยู่นู่น
เหรอ
ของคันนี้แล้ว ของเมื่อวาน
ของเมื่อวาน ฝุ่นไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวผมก็จะเป่ากรองครับเป่ากรองกับน้องๆ เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผมบ๊ายบายครับผมกับบรรยากาศยามเช้าๆ